ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัดเลือดนั่นแหละได้ตัดเลือด
เออ เทลกำลังลงเทล ไปป้าป้าป้า
โอ้
ป้า
บัตรไหลใส่ไหลไป
ได้เทลว่ะ อ้าว
Hayate เล่นยังไง
ไม่ได้เล่นนะ
เฮ้ย
ลำไปเลยนะคนเดียวไม่ต้องรอเพื่อนนะ
โอ้ไม่ได้เจอ
ได้เก็บห้าอย่ามาร้องแล้วกัน
จัดไป
ถ้าไม่ให้เล่นแล้วอย่ามาบ่นแล้วกันนะ
เก็บไม่ได้เขามาห้าเหรอ
อะไรนะ
ถ้าไม่ให้เล่นอย่าบ่นแล้วกัน
บอกเลยว่า first blood ผมอ่ะ
ผมโดนตลอด
หมายถึงฝั่งของเขาใช่ไหม
พี่จะบอกยังไงละวิกเอ้ย
ไป ลุย
ลุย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 
ตัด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 ตายหนึ่ง
นี่ไง
ไม่เจอบัตเตอร์ไฟป่านานแล้ว
ใกล้ที่สุดใช่
เดี๋ยวดูบัตรไหล
ใจไปอยู่ตรง
เนี่ย
นี่เขาอัพ
นั้น
ไม่ได้เปิดเสียงเกมแล้วมันงง
skill อะไรนำนะ
จะมีใครให้
ว่ะ
โอ้ยคนเยอะเราขวา
กอด
เอ้ย
หมายถึงใครบูใคร
กระชากแล้วกัน
ปาดไอ้ปาด ไปดูให้ไปดูให้ เซเนียลยังอยู่นี่เด้อ ยังอยู่บูยังอยู่
โป้ยังอยู่โป้ยังอยู่
มานี่มานี่มาแอบนี่
ช่วยด้วยเอามาล่ะเฮ้ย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 
เฮีย
อะไร
เฮ้ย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 หลบได้
อยากไปเล่นด้วย
หลบได้หลบได้
เดินไปกันนะ เฮ้ย แล้วมันเอานกผมว่ะ
เจ็บนะ เจ็บนะ
ไปด้วยดิ
เจ็บ นะ
No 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 no
เล่นด้วยดิ
เจ็บนะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
เอาเยอะเหรอ
ทันไหม
no no no
เอาเยอะเหรอ
ไม่ทัน
no no
ไม่ทัน
มันเอาเยอะเหรอ
โอ้โห
โนโน โนโน
ไม่มันไกลจังวะ
ไม่ใช่ดูดเวลป่าใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ดูด
เอาฟิกเฉยเลยเป็นไรไม่รู้ ไม่รู้ทำไมเวลาเธอไป
มันโดนคิดสู้
เวลามาเวลามาเวลา
ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
ไม่ได้ไปนะเคคิดกลาง
ฮิปโป้อ่ะ
อะไรอะอะไร
ลาก่อน
เดินกลับมาละ
อะอะไร
ลาก่อน
อืม
ไปเลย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 
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยรัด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 
ไปเลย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 พี่ไม่ต้องกลัวกลางยังมันก็ไม่แตก 5 นาทีอ่ะ
ได้ได้ลุยไปต่อไปต่อลุยลุยลุยเอาอีกเอาอีก
พี่ไม่ได้ พี่ไปนี่แล้ว
โอ้
เอาอีกเจเอาอีกไปอีก
ไม่ได้เล่น
เฮ้ยหลบ หลบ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 
มันไกลจังวะอ่ะไปด้วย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 
ฟิกโยก
สวยสวย
ไม่ไงไม่ไง
มันตายหมดแล้วเหรอเดี๋ยวมาทำอะไรวันนี้
ไม่ตายหรอไอ้นั้นอะ
โชว์แบบเหงาเหงา
อะไรแล้ว
เป็นหน้าที่ของออฟเลน
อยู่กับคนเหงาเหงา
ไอ้เสื้อแดงนี่มัน
ไม่ต้องเคลียร์คีปนะ พี่ไปถึงทัน
เอาเรื่องวะ ตีไปเลยพี่ก็เอาเว็บตรงนู้นไปเลยโดนแล้วว่ะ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  มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเรียบร้อย
เล่นมันนี้เล่นมันนี้เล่นมันนี้เดินเข้าไปเลย
เออ
เอองั้นแหละงั้นแหละช่างงั้นแหละเข้าไป
กำลังขึ้นไปบน
โอ้เข้าไปได้ละเจ๊
เอองั้นแหละสวย
มันให้เขาเข้าไปตายเธอ
สวยพี่ชื่นใจเลย
สุดยอดไปเลย เอาละครับเอาละครับเปิดอันติแล้วนะครับ กิกซี่เก็บไปหนึ่งฮะ
เอ้าไม่ได้เลยเหรอ โอ้อะไรเนี่
เอา
โอ้
ย
ขอโทษเอาขอโท
ยของเนี่ย
ษ
ระบำติ้งช่าง
เอาถ้าไม่ได้เล่นก็อย่าว่ากันนะ
นั่นแน่
แหม
เฮ้ยโดนว่ะมิก
เป็นยังไงเราเป็นยังไง
นั่นแน่สัตว์เหลี่ยมเยอะนะเหลี่ยมเยอะนะ
ไอคิว กำลังไปหาลิโป้กำลังไปหาลิโป้ถอยมาทางนี้ถอยมาข้างหลัง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เป็นไง
เขาลงไม่ได้เขาไม่ใช่เซเนียล
เออ
ดีแลกเจอเหลี่ยมใช่ไปเป็นไงพี่จ้า
แย่แล้วว่ะ
โอ้เยอะเยอะเยอะสามตัวข้างบนข้างบนสามตัว
เอ้ยดีแลกโดนเหลี่ยมใช่ไปเป็นไงพี่จ้า
สุดยอดไปหมดเลย
ดีมาก
นี่แหละมันไม่เอาเวฟเลยเว้ย
สุดยอดไปหมดเลย
เพื่อนยืนขังอยู่ตรงแม่น้ำ
ไปหมดเลยใช่ไหม
พี่กำลังไปบนพี่กำลังไปบน
มาโลดมาโลด
โอ้ติดกระสือเนี่ย
กระสือคือใครอ่ะ
โดดโดดโดดใส่เทลโดดใส่เทลโดดใส่เทล ไหนอะ
เอาตีเธอไหนอ่ะเธออยู่ไหน
นู่นเทลอยู่ในพุ่ม
<laughs>
ไอ้เธอไปไกลแล้ว
ก็มันไปไกลก็ไม่ต้องโดดสิ
เอ้ยดีหลัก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 หน่อย
โอ้โหดีหลัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตั้งใจเล่นอะ
โอ้ไล่คลิปไม่ทัน
พี่โยนเองอ่ะ
เนี่ยผมตั้งใจ
มีแท็กเวฟมีแท็กเวฟ
รู้ตัวก็ดี
เฮ้ยอะไรอะเหยียบใครอ่ะเหยียบใครอ่ะเหยียบใครอ่ะอะไรอ่ะ
พี่ส่งไปล่างพี่
ทีเนี้ยวาร์ป บัตอยู่บน
เฮ้ยบัตครึ่งหลอดนะครึ่งหลอด
ว้าไปไหน ลองไปบน
อ๋อเล่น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 
เออเออเพื่อใครจะโค
เจ็บจังวะ
สวยสวยสวย
เออ
สวยสวย
สวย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  ไปไหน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 เอ้ยมันไม่
เอ
ให้แล้วนะ
ตาย
อ
ให้แล้วนะให้แล้วนะเนี่ยให้แล้วนะ
ไปแล้วครับ
พลาดนะบัตเตอร์ไฟพลาดนะ ผมตายว่ะพี่
ให้แล้วนะ
โอ้ยเธอไม่เอา
เฮ้ยจริงอ่ะ ไม่มิกไม่ตายมิกไม่ตาย เอามันนี่มิกเออสวยมิกสวย
สวยสวยสวย มานะมานะ
เอาเทลในพุ่มซ้าย
สาดไปเนี่ย
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ไหนอ่ะ ปาดเขาให้
ไม่มีไม่มีออร่าไม่ขึ้นเฮ้ยอยู่นี่
ใคร
ใครก็ไม่รู้
เอา
โอ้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 กระแทกกำแพง
เฮ้ย
โดนแล้วโดดดิโดดดิ
บอมเขาให้ไม่โดนใครเลย
มันฟิกเหรอน่าใช่เหรอ
มันติกมันติกเอ้ยมีคนมามีคนมา
โดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะ
ไม่
แตก
อ๋
ได้ไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างบัตร
อแดดโยก
แตกแน่บอกเลยว่าแตก
ล่าง ล่าง
ยกกลางยกกลางนี่ยกกลางบนไม่ได้อะไรแล้วโอ้โห
แน่นอน
ย
โอ้มัน
ก็มาแล้วนี่ไง
กกลางยกกลางไม่ใช่
ไม่เอาว่ะ
ไม่เห็น
ไม่ใช่
มันไปนะ
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กักไม่ใช่กัก
ไปนะ ไปนะ บัตเตอร์ไฟลิโป้ไปนะตอนนี้อยู่ก่อนเล็กอยู่ก่อนเล็ก
ป้อมป้อม
ไปไหนจ๊ะได้เอ๋ตุ้ม
ดีเลกดีเลกดีเลก
ลุกมา
อีเหล็กไม่
ลุม
โปก็ได้หมดอะ
มา
ลุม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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหมดเลยไปหมดเลย
มันไม่มามันไม่มากักอยู่กักอยู่
ไม่มีฟีกอ่ะ
สวย
โอ้ย ไม่นะ โอ้โหนิดเดียวไว้
เอา ตายซะ
บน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 
มันห้าวมันห้าว
อ้าวเธอนี่หว่า
เฮ้ยใครมันบอทเบดวะ
ใช่
ไปไปป้อมป้อม
เทลกำลังไปหามิก
สลับ
ว้ายแต่เร็ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มีคนไม่ได้เล่นคนหนึ่งอยู่
พี่เบิร์ดมาเหรอ
แล้วคือเล่นมันไม่เป็นด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
ตาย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 
หนักเลย คู่ต่อไป
สวยสวย
นี่
เจ็บ
พี่แนนสวย
แน่
เทลเจ็บเทลเจ็บเทลเจ็บ
ทุกการกระทำ
ถ้าก็เจ็บถ้าก็เจ็บ
ผมว่าเอฟเคเนี่ยวันนี้
ถอยถอย
ทำให้เธอเสียใจ
มิกมามิกมามิกมา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรวะ
ไม่ชากลับชากลับเลือดน้อย
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
กำลังลงไปล่างกำลังลงไปล่างโทรล้างถอยมาถอยมาไม่ใช่โทรดิชาไอเจ
นะ
เนี่ย
ผมไม่งงไปหมดแล้วครับ
เฮ้ย โอ้โหเล่นพลาด
เฮ้ย สวยครับสวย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  ดึงความสนใจไว้จะดันอีกเลนเอง <laughs>
พี่โทพี่ดูพี่
เข้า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 ไม่ต้องพี่เธอ
ทำไมอันติไม่สุดไปวะ
ครับทั้งวันคุยกับครีปกับป้อมครับ
จะตายจะตาย
ใครเข้าเหรอ
บ้า
เย
ตายไปแล้ว
้
จีเลย
ไอ้มิกเล่นไอ้มิกเล่นไอ้มิก
ไปกลางกลางกลาง
มาแล้วไอเชเชมาเชมาได้ได้เธอ
เจอกันมิก
ไอเชอะไรวะ
เดี๋ยวคนหน่อย
โดนสตัน
เชเช
นั่นไง ช็อตนี้ต้องลงอ่ะบอกเลยพูดเลยว่าช็อตนี้ต้องลง
อย่างเสี่ยวเลยว่ะช็อตเนี้ย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครั้งแรกนะเนี่ย
กำลังไปบนมิก
เยอะเยอะเยอะ
กระสืออีกแล้ว
นั่นนะ
เอ๊ะดีหลักนี้ดีหลักดีหลักนี้ดีหลักนี้ดีหลักนี้หยอกหยอกหยอก
บัตไหลระวังบัตไหล
เอา
หยอก
หยอกอะไร
เดี๋ยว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 มันมีตัวหนึ่งเนียนเนี่ย
ชาถอยชาถอย
เธอจะมาหยอกไม่ได้นะเขาโกรธ
มันมีตัวเนียนป้อมเนี่ย
ระวังบัตไหล
ตั้งใจเล่นกัน
เอาวะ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 
โอเคมีเหรอ
คุยนัดเดียวนัดเดียว
เฮ้ย อะไรวะนี้
มาเอาดักมามาเอาดักมา เฮ้ยมิกโลด้วยว่ะ
<laughs> ไม่
เราไหวเหรอบัตรไหลปะเนี่ย ออกไปเลยโทรออกไปเลย
ผมว่าจะออกทางไหนดีนะ
ได้ออกไปเลยออกไปเลยเขาเป็นสี่เขาเป็นสี่ออก
ไม่น่ารอดเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
อ่ะจริงแล้วแต่เกมพลิก
ไปไปเชสปีดพุทเลยเช
ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
ไม่ไปก่อน
เป็นเลโทใส่ล็อกอะ
ฉันโดนโซโล่แล้วนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเออ
ตัดเลือดด้วยนะได้ตัดเลือด
ไอเคเขาไปยืน
เกมอะไรวะ
มีวาร์ปใส่อีกแล้ว
โอ้ shit
เทลทำไมโอ้ยเทลไปถึงนู่นเลยอะ
นี่มันเกมอะไรวะ
เล่นมันดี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 
ไปไหนช็อกสาม
อะไรครับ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 
ปาดให้ปาด
เทลฟรีเทลฟรี
ปาดเขาให้ปาดเขาให้
โอ้โห flicker ไม่มีครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย
สวยสวยสวย
เฮ้ยส
ไปไหนวะฮะ
โอ้ยกดดีหน้าสักก็ดีอะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเคลียร์คลิปบนให้
ได้ปะน่ะ
ได้ก็ได้ทองได้นะทองได้นะ
เจบัสมา
อย่าไป
ไอสัตว์บัส เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
เอาคลองเลยมิก
เอามันดิเอามันดิ
ไม่มีสองอะ
ถอยเลยทั้งคู่อ่ะ
เรียบ
เรียบร้อยโรงเรียนจริงครับ
จี้
สุดยอดไปเลย
มิกระวังนะมิกไม่มีคนอยู่นะ
ฮ่า
หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัสอยู่ข้างบน
มาแล้วคอนเทนต์ที่เกมมาแล้วว่ะ
มันมาแล้วนี่ไง
ลงมาแล้วครับ
สี่ปูนปะ
ไม่น่าแผ่วเลย
ปูน
ตอนไหนพี่
คิดว่ามันง่าย
เทลมันแหลมมากเลยนะพูดเลย
ปล่อย
ดูดิ
แล้วไม่ตอบ
ต้องปล่อยบอลต้องปล่อยบอล
ไหวนะ
แป๊บหนึ่งให้เช็คเว็บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ้า
กำลังไปกำลังไปกำลังไปรอด้วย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 
เซเนียลลงแล้วเซเนียลลงแล้ว
เรียว แล้ว
โดดโดดใส่เทลโดดใส่เทลโดดใส่เทล
ผมเอ้ย
โดดใส่เทลดิโดดแล้วโดดแล้วโดดใส่เทล
แป๊บนึงมันกลางโล่ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แล้วจ้ามาแล้วจ้า
ยิงฟรีนะผมยิงฟรีนะผมยิงฟรีนะ
เธอออกมาเธอออกมาโอ้โหดีแลกก็ยิงฟรีเหมือนกัน
โอ้ยพี่ตายบัตรไหลหลังบัตรไหลหลังพอ
เฮียมันไหลไอ้สัตว์เอ้ยถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
กูเล่นอะไรวะเนี่ย
ลิปโป้มิกลิปโป้
ถอยถอย
ระวังระวังบัดขวาบัดขวาบัดขวา
ถอยบัต ค้ำบัตได้นะค้ำบัตได้นะ
สวยถอย มิกไป
โทรปักโทรมีปักเปล่า
ไปมิกไป
ไม่มี skill เลยวะ
ไม่มีไม่ต้องตามโทรพอ
เอาบัตรก่อน
ล็อกมันนี่อันติล็อกฟิกโอ้โหเมื่อกี้ฟิกล็อกตายเลย
เซเนียลปิดหลัง
ตายเหรอ
ตายตายตาย
เล่นไม่เป็นอ่ะกลัวเงินขาดเกินกลัวโดนสวนอ่ะ
ตัวมันเก่ง
ตายจริงเหรอ
ตายตายตาย
เฮ้ยเซนนี่อยู่ขวาอุ้ยเยอะ
โอเคจะไป
มันเอาผมตายนะมันเอาผมตายนะ
เยอะเยอะ กลางเยอะกลางเยอะ
มันไม่มีใครโลเลยว่ะ
เดี๋ยวรอโล่มันก่อนไหม
เล่นเลยเล่นเลย
เธอบัสตามบัสตามเธอ
เอาซ้ายพี่เอ้ยพุ่มซ้ายพุ่มซ้าย
ถอยมาถอยมาถ้างั้นอ่ะเอาไงล็อกเทลเฮ้ยเรามีคนล็อกเทลได้
แป๊บมันจะไปเอาบูมันจะไปเอาบูมันจะไปบู
เดี๋ยวกำลังเล็งเทลกำลังเล็งเทล ไปดิป้าป้าป้า
โอเค
ป้า
ได้เทลว่ะ
บัตรไหลใส่ข้างหลังอีกแล้ว ปาจบ
อ้าว
เค N N N
เลยจ้ะ
สวยเฉย
ขวา N ขวา N ขวา N ขวา
อะไรวะเนี่ย
เล่นดาวสุดป่ะพี่
คีปล่ะคีปกูไปไหนล่ะคีป
อ๋อ
ขวาขวาขวา
อ๋อมาเล่นอย่างนี้เหรอ
ว่าเคลียร์กลางได้นะ
อ๋อเดินเดินไปล็อกเทลแค่นี้เหรออ๋อง่ายดีว่ะ
จับเทลจับเทล
เออทีหลังก็จะเดินไปล็อกเทลแล้วก็ตายง่ายดี ชนะ
กลาง
ถึกไว้
ได้ด้วยไง
อยู่ตรงกลางแม่น้ำ
ต้องมีเคลียร์บนไหมคีปเข้าบ้านเด้อเข้าแบบ
ไม่ต้อง
โอ้ยใครก็ได้บอกพี่ชาติว่าจบแล้ว
<laughs>
เซเลนปี้จัด
ยังหา
อะไรวะเข้าไปโยน
โยนตั้งแต่เลือกตัวแล้วมั้งเนี่ย
โทรเลือกตัวแบบตกใจอ่ะ
ปวดหัวเลย
แบบว่า เลือกแบบไร้ทิศทางอ่ะ จิ้มมือลงไป
ตอนแรกคิดว่ามันง่ายก็
งง
สักตัว
เลยผ่อนไปเยอะไง
นี่
พอผ่อนเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลย สวยงาม
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม